สวัสดีครับ ผมชื่อบิ๊กครับ เรียนอยู่ชั้นป .ห้า ห้องคาเมลครับ ผมเป็นคนดังที่นี่ครับ ใครๆก็ชื่นชอบผม เออ แต่ก็ต้องมีคนไม่ชอบผมเป็นธรรมดาเนาะ เอาเป็นว่าเรื่องของผมกับเคล็ดลับอัพเงินออมของผม เกิดขึ้นในวันนี้เองครับ เออขนมจ๋า
คุณบิ๊กคะวันนี้ฝากเงินหรือยังคะ
เออเออไม่ความเรียกสมุดบัญชีมา
ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อเช้าคุณแม่ฝากสมุดบัญชีไว้แล้วค่ะ
ไม่ฝากจะซื้อขนม
ไม่ค่ะ ต้องออมก่อนแล้วค่อยใช้นะคะไป
ไม่ขนมจ๋า
ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ
พรุ่งนี้อย่าลืมมาออมอีกนะคะ
เออเออครับครับ พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีลูก
พ่อทำอะไรอยู่ครับ
รดน้ำผักลูก
เล่าไว้ให้ให้ให้ใครกินนะครับ
ให้พี่ไงกินลูก
หูกินไม่ไหวหรอก
บิ๊ก เคยคิดจะช่วยงานบ้านไหมเนี่ย
อืม
แล้วเปิดไว้ทำไมทีวีเปิดไว้ไม่ดูนี่เล่น iPad นี่มันสมควรไหม
ไม่รู้
ค่าน้ำค่าไฟแต่ละเดือนนี่เห็นไหมว่ามันแพงขนาดไหนเคยคิดนะว่าจะช่วยแม่ ฮะ
โอ้ยถ้าน้ำค่าไฟจะจ่ายหรอกมันจะเท่าไหร่เชียว
เท่าไหร่อะดูดูดูนี่
ป้า พันหนึ่งเหรอแม่
ใช่ก็ตามนี้แหละเธอคิดดูว่าเธอใช้แต่ละเดือนน่ะมันหนักขนาดไหน จ่ายด้วยนะบอกเลยว่าจะจ่าย หาเลย
อ๋อรู้แล้วอย่างแรกที่เราต้องทำคือประหยัดไฟ
อ่ะคอมเป็นอะไรนี่ทำไมไฟดับ บิ๊ก
ค่ะวันนี้นะคะในภาควิชาคณิตศาสตร์นะคะ คุณครูก็จะสอนนักเรียนเรื่องการแก้โจทย์ปัญหานะคะนักเรียนพยายาม
นี่เราจะไปหาเงินที่ไหนกันเนี่ย ไปจ่ายค่าไฟเดือนนี้ช่วยแม่
บิ๊ก บิ๊ก บิ๊ก
ครับครับ
ทำไมบิ๊กไม่ฟังครูเลย คะ ฟังครูอยู่ไหมคะ
ครับ
ฟังอยู่นะ อ่า อ่าโจทย์ปัญหามีอยู่ว่า บิ๊ก มีเงินห้าสิบบาทนำไปออมยี่สิบบาท ทุกวัน
อ่าฮะ
บิ๊กจะมีเงินออมทั้งหมดเท่าไหร่
จุดหานี่มัน มัน มัน
จะมีเงินที่ยังใช้ได้
มัน รู้แล้วเราจะหาเงินได้ยังไงเอาละเราจะแก้โจทย์ปัญหานี้ให้ได้ และเราจะได้รู้กัน เราจะหาที่ไหนมาอีกยี่สิบบาทนะ ผักนี่มัน ที่บ้านเราก็มีนี่นะ รู้แล้วเราจะหาเงินออมได้อีกยี่สิบบาทที่ไหน คุณว่าครับผมเอาผักมาขายที่นี่เลยนะครับ
ครับได้ลูกเอาวันละยี่สิบบาทก็พอนะ
ครับผมครับ
ครับ
ลูกไปโรงเรียนวันนี้เหนื่อยไหมคะ
ก็ ประมาณนั้นแหละครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
สามสิบเอ็ดมั้งครับ
วันอะไรนะวันนี้ สิ้นเดือนไหมคะ
อ่ะนี่
อะไรมีเงินออม ฮะ บิ๊กมีเงินออมต้องพันกว่าบาทเหรอเนี่ย
ครับ
แสดงว่าเดือนนี้เราก็มีเงินจ่ายค่าไฟแล้วสิ เดือนนี้น่ะ เกิดจากเราลด ช่วยกันลดค่าไฟ ลดประหยัดไฟอ่ะปิดไฟปิดพัดลมเมื่อไม่ใช้ใช่ไหมคะทำให้ค่าไฟของเราลดเหลือแค่หกร้อยเจ็ดสิบบาทเอง
เย้ อย่าลืมนะครับลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออมเงินอย่างสม่ำเสมอ หาวิธีเพิ่มรายได้ด้วยตัวเองนะครับ